ชาวต่างชาติซึ่งเป็นคู่รัก ชื่นชอบในการท่องเที่ยว และอยากสัมผัสประสบการณ์ต่างๆด้วย และในตอนนี้พวกเขาได้มาท่องเที่ยวที่กรุงเทพประเทศไทย ทั้งสองคนบอกว่าเคยไปเมืองไทยมาแล้ว3 ครั้ง ถึงแม้ว่าจะเคยไปจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายและภูเก็ตมาแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่เคยไปเมืองหลวงกรุงเทพของประเทศไทยเลย พวกเขาจะเที่ยวอยู่ในเมืองที่วุ่นวายและน่าหลงใหล และความสวยงามของเมืองแห่งนี้ และจะตะลุยกินให้ทั่วเมืองไปเลย ซึ่งสถานที่ที่ทั้งสองคนอยากจะไปเที่ยวมากที่สุดมีอยู่3 สถานที่ และทั้งคู่ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ ที่จะไปเดินเล่นกันที่ตลาดนัดจตุจักร ตลาดน้อยและก็เยาวราชไชน่าทาวน์กรุงเทพ เขาบอกว่าวันนี้ในกรุงเทพเป็นวันที่อากาศดีและสวยงามมากๆ และในตอนนี้พวกเขาอยู่กันที่ตลาดนัดจตุจักรแล้ว และผู้คนก็มาที่นี่กันเยอะมาก ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่นี่มีอะไรให้ดูให้ทำอยู่มากมายเลย และทั้งสองคนก็มากินไอศครีมมะพร้าวเป็นอันดับแรกเลย เพราะว่าอากาศที่นี่ร้อนมาก เขาได้สั่งเป็นไอศครีมข้าวเหนียวใบเตยวุ้นมะพร้าว เขาได้บอกว่าเขานั้นชอบทุกอย่างที่เป็นมะพร้าว เมื่อเขาลองกินเข้าไป เขาบอกว่า มันนุ่มละมุนไปหมดเลย ส่วนวุ้นมะพร้าวก็หนึบๆเด้งๆดี แต่ที่ชอบมากที่สุดก็จะเป็นเนื้อมะพร้าว และเธอก็บอกว่ารู้สึกดีใจมาก ที่ได้กลับมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกครั้ง ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนมาก แต่ถ้าอาหารมีความอร่อยแบบนี้ มันก็คุ้มค่าดีเหมือนกัน ไอศครีมมะพร้าว ราคา 70 บาท เมื่อทั้งคู่เดินเล่นไปเรื่อยๆ และได้แวะซื้อหมั่นโถหมูย่างน้ำผึ้งมากิน เขาบอกว่าเนื้อแป้งจะแห้งๆ แต่เนื้อหมูย่างนั้นจะนุ่มมาก และเขายังได้สั่งหมูย่างน้ำผึ้งที่แบบไม่มีขนมปังด้วย เขาบอกว่าหมูย่างอย่างเดียว มันอร่อยกว่าแบบที่มีขนมปังอีก สัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมของถ่านที่ย่าง และความหวานของน้ำผึ้ง มันอร่อยมากๆ ส่วนหมูย่างราคา 125 บาท หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้สั่งน้ำแตงโมมากิน ซึ่งเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะมีน้ำผลไม้ราคาถูกและอร่อยอยู่ทุกที่ เมื่อได้ดื่มแล้วจะสดชื่นมาก เขาบอกว่าหากได้ดื่มน้ำแตงโมในช่วงที่อากาศร้อนมากๆ มันทำให้รู้สึกสบายมากขึ้น และต่อมาทั้งสองคนก็แวะมากินอาหารไทย ที่นี่มีชื่อเสียงที่สุดในเรื่องของต้มยำกุ้ง เขาได้สั่งเป็นแบบเส้นหมี่ต้มยำกุ้ง และได้สั่งผัดผักบุ้งและส้มตำมากิน เขาบอกว่าร้านอาหารแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ด้านนอกของตลาดนัดจตุจักร อยู่ติดกับสถานีรถไฟใต้ดิน ซึ่งในตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้ว ร้านอาหารที่นี่คนเยอะมากจริงๆ เขาบอกว่าเมนูนี้จะเป็นเมนูต้มยำน้ำข้น น้ำต้มยำนั้นอร่อยมากๆ แต่ก็เผ็ดอยู่เหมือนกัน ส่วนเส้นนั้นก็จะอืดเพราะว่าเส้นนั้นได้ดูดซับรสชาติทั้งหมดไว้แล้ว อร่อยมาก มีทั้งรสเผ็ด เปรี้ยว หวาน ซึ่งเป็นรสชาติที่เข้มข้น และมีส่วนผสมของเครื่องเทศเยอะมาก มีเห็ดและก็มีกุ้งตัวใหญ่ๆด้วย เส้นหมี่นั้นอร่อยมาก แต่อยากให้มีน้ำต้มยำเยอะมากกว่านี้ และทั้งคู่ยังได้สั่งน้ำกระเจี๊ยบมากินแก้เผ็ดอีกด้วย ถึงแม้ว่ารสชาติจะเผ็ดอยู่ แต่รสชาติความอร่อยนั้นยังเหมือนเดิมเลย ส่วนส้มตำกับผัดผักบุ้งนั้นก็ใช้ได้ แต่ต้มยำกุ้งนั้นมันยอดเยี่ยมมาก อาหารมื้อนี้มันทำให้ปากชาไปหมด แต่ก็อร่อยจนหยุดกินไม่ได้เลย ถ้าเกิดหยุดกินสักพัก มันจะยิ่งเผ็ดขึ้นไปเรื่อยๆอีก ทั้งหมดนี้ราคา 370 บาท เมื่อพวกเขาเดินเล่นต่อไปเรื่อยๆอีก เธอได้ซื้อที่มัดผมมาด้วย เธอบอกว่าร้านนี้มีแต่ของน่ารักทั้งนั้นเลย มีกระเป๋าและกางเกงขายด้วย และต่อมาทั้งสองคนมาซื้อของกินอีก เขาได้ซื้อลูกชิ้นหมูมากิน มันเป็นลูกชิ้นที่ปั้นมาสดๆใหม่ๆเลย ส่วนน้ำจิ้มนั้นจะมีสองแบบ มีแบบเผ็ดและแบบน้ำมะขาม เมื่อถูกผสมเข้าด้วยกัน มันจะมีรสเผ็ดหวานที่เข้ากันได้ดี มันอร่อยมากๆ มันนุ่มหนึบและเด้งดี และทั้งคู่ได้มาสั่งน้ำมะม่วงปั่นกินเพิ่มอีก รู้สึกอยากดื่มอยู่ตลอดเวลา น้ำมะม่วงนี้มันมีรสชาติที่ดีมาก เวลาที่ได้ดื่มเข้าไป มันทำให้มีความสุขมากๆ เขาบอกอีกว่าที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายอีกด้วย หลังจากนั้นทั้งสองคนไปยังสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นที่สุดในกรุงเทพ ทั้งคู่จะไปที่เยาวราชไชน่าทาวน์ ก่อนที่จะไปเยาวราชนั้น พวกเขาแวะมากินแกงกะหรี่ชื่อดังก่อน เขานั้นเลือกแกงกะหรี่แบบไม่เผ็ดมากิน เพราะทั้งสองคนกินแต่อาหารรสเผ็ดมาเยอะแล้ว ความเผ็ดนั้นเผ็ดไม่มากแต่ก็ยังคงมีความหอมมาก มันมีรสชาติของกะทิด้วย แกงนี้มันเข้ากันได้ดีกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลย และยังมีเมนูอื่นๆอีกด้วย ราคาจานละ 45 บาทเท่านั้นเอง และต่อไปทั้งคู่จะไปที่เยาวราชไชน่าทาวน์ พวกเขาไม่เคยเห็นตลาดริมถนนที่มีผู้คนเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย ที่นี่คึกคักและมีชีวิตชีวามาก และเป็นอาหารริมทางที่ยอดเยี่ยมมาก มีอาหารที่อร่อยอยู่มากมายยาวไปจนสุดของถนนเลย และทั้งสองคนก็มาสั่งก๋วยจั๊บกับข้าวหมูกรอบมากิน รสชาติของก๋วยจั๊บนั้น จะมีรสของพริกไทยที่เข้มข้นมาก ส่วนเมนูข้าวหมูกรอบ จะเป็นหมูที่ชิ้นใหญ่และดูน่ากินมากๆเลย เขาบอกว่ามันกรอบมาก และกรอบที่สุดเท่าที่เขาเคยกินมา และเธอได้บอกอีกว่า อาหารริมทางที่นี่จะมีราคาไม่แพงเลย เมื่อทั้งคู่เดินออกมาที่ด้านนอก เขาบอกว่าที่นี่วุ่นวายมาก มีคนเดินอยู่ตลอดเวลา มีทั้งรถตุกๆ และก็มีเสียงเพลงที่เปิดกันดังอย่างครึกครื้นสุดๆ มันเป็นเสียงเพลงที่สนุกสนานมาก และที่นี่ก็น่าทึ่งมากอีกด้วย หลังจากนั้นพวกเขาก็แวะมากินของหวานกันต่อ ของหวานเมนูนี้จะเป็นพุดดิ้งใบเตย ที่มีขนมปังกรอบด้วย มันมีสีสันที่สวยงามและรสชาติที่เข้มข้นมากอีกด้วย อร่อยมากๆ และร้านนี้ก็จะมีราคาที่แพงนิดหน่อย และต่อมาทั้งสองคนก็มาซื้อขนมปังไส้เยิ้ม มีคนมาซื้อขนมปังที่ร้านนี้เยอะมาก ทั้งคู่ได้สั่งขนมปังเนยน้ำตาลและขนมปังชาไทยมากิน มันเป็นรสชาติยอดนิยมอันดับหนึ่ง ซึ่งเป็นรสชาติแบบดั้งเดิมเลย เธอบอกว่ามันเหมือนรสชาไทยจริงๆเลย และก็มีรสชาติหวานมากด้วย แต่ส่วนที่เป็นขนมปังนั้น ปิ้งจนกรอบปิ้งมาได้ดีมากเลย มันนุ่มฟูอีกด้วย และเช้าของวันถัดไป พวกเขาได้ไปที่ตลาดน้อยก่อน และค่อยไปที่เยาวราชเพื่อที่จะไปทานอาหารกลางวันต่อ ตลาดน้อยแห่งนี้จะซ่อนตัวอยู่ในตรอกเล็กๆ เมื่อทั้งสองคนเดินมาถึงร้านขนมปังปิ้งแล้ว เวลาที่เดินผ่านมันมีกลิ่นที่หอมมาก และทั้งคู่ก็ตื่นเต้นมากด้วยที่จะได้ลองกินขนมปังปิ้งนี้ ที่ร้านนี้จะมีขนมปังปิ้งทุกชนิดในราคา10 บาท ทั้งคู่ได้สั่งขนมปังพริกเผาและกุนเชียง มันมีรสชาติเค็มเผ็ดและกรุบกรอบ แต่ก็มีรสหวานเล็กน้อย การรวมกันของรสชาติที่น่าสนใจมาก แต่ก็น่าแปลกใจที่อร่อย มันเป็นการผสมผสานที่ไม่เหมือนใคร มันอร่อยมากจริงๆ ทั้งหมดราคา30 บาท หลังจากที่กินเสร็จแล้ว พวกเขาก็เดินเล่นไปเรื่อยๆ เขาบอกว่าที่นี่เป็นถนนที่มีผลงานศิลปะอยู่มากมาย ที่นี่จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงาม ซึ่งมีความสวยงามมาก ที่นี่จะเป็นชุมชนเล็กๆ ที่เป็นชุมชนชาวจีนอยู่เป็นจำนวนมาก จะเห็นได้ว่าจะมีวัฒนธรรมจีนอยู่มากมาย เมื่อเดินเข้าไปในซอยอีก ก็จะมีบ้านเรือนเก่าๆ แต่ก็ยังคงมีความสวยงามมากๆ เขาบอกอีกว่าบริเวณตลาดน้อย จะเป็นเหมือนผลงานศิลปะ ที่มีของเก่าวางทับซ้อนกันอยู่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้กลายเป็นผลงานศิลปะได้ เมื่อเดินเล่นต่อไปอีก ตรงบริเวณนี้ก็จะมีพวกอะไหล่รถยนต์วางกองกันอยู่มากมาย ถนนเส้นนี้จะเป็นเหมือนอู่ซ่อมรถ กรุงเทพนั้นมีทั้งสถานที่เก่าๆ และบางที่ก็ผุพังไปบ้างแล้ว และทั้งสองคนก็แวะไปนั่งดื่มเครื่องดื่มเย็นๆกันต่อ จากนั้นก็ไปที่ไชน่าทาวน์กรุงเทพ เพื่อที่จะไปกินอาหารเที่ยงกัน ทั้งคู่ได้สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ที่มีไข่และเบคอนด้วย มันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เหนียวนุ่ม และมีความกรอบอีกด้วย และในตอนสุดท้ายหลังจากที่กินเสร็จแล้ว เขาบอกว่าในตอนกลางวันของไชน่าทาวน์นั้น ก็คึกคักเหมือนกัน ไม่ว่าเยาวราชจะอยู่ในช่วงกลางวันหรือกลางคืน ที่นี่ยังคงเป็นแหล่งอาหารยอดนิยมของกรุงเทพ ถึงแม้ว่าอาหารจะเป็นส่วนสำคัญ แต่ก็ยังมีสิ่งอื่นๆให้ดูให้ทำอีกมากมาย และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่อีกมากมายที่น่าสนใจ ก็ทำให้พวกเขานั้นชื่นชอบ และหลงใหลความสวยงามกับที่แห่งนี้ไปแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็น ของคนที่เข้ามาดูกันเลยนะคะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า อาหารก็อร่อยมากด้วย และทำให้ได้สำรวจสถานที่ต่างๆไปด้วย คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ทัวร์ชิมอาหารในกรุงเทพ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ฉันคิดถึงเสมอ ฉันไปประเทศไทยทุกปีเลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ